สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรักในยุคนี้กัน แต่ว่าจะไม่ได้คุยกันลอยๆนะครับ เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่ารักในเซฟโซนของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าผู้เลี้ยงเฝ้ามอง
ค่ะ
เหมือนกับว่าหนังสือเล่มนี้เป็นแผนที่นำทางให้คนรุ่นใหม่ หาทางไปสู่พื้นที่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ ซึ่งผู้เขียนเขาเรียกว่าเซฟโซน เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองเดินทางตามแผนที่นี้ดูครับว่าทำไมเราถึงหลงทางกันบ่อยๆ แล้วจะสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีมันยั่งยืนจริง ๆ ได้ยังไง ผ่านมุมมองของหนังสือเล่มนี้
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะต้องบอกก่อนว่าแผนที่ฉบับนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นบนพื้นฐานความเชื่อแบบคริสเตียนเลย คือทุกๆ แนวคิดเรื่องความรักจะถูกผูกโยงเข้ากับความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งเป็นมุมมองที่อาจจะดูเฉพาะทาง แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้เราได้เห็นวิธีคิดเรื่องความสัมพันธ์ในอีกมิติหนึ่ง ที่ให้ความสำคัญกับรากฐานทางจิตวิญญาณมากๆเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกางแผนที่กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นที่หนังสือพูดถึงนี่น่าสนใจมากครับ คือเรื่องอาการขาดคนคุยไม่ได้ ที่พอเลิกกับคนหนึ่งปุ๊บ ต้องรีบหาคนใหม่มาแทนทันที
อืม อืม
แต่การที่หนังสือมองว่าอาการนี้คือความหิว แทนที่จะเป็นความเจ้าชู้ เอาจริง ๆ นะครับ มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นการแก้ตัวให้คนนิสัยไม่ดีหรือเปล่าครับ หนังสืออธิบายเรื่องนี้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือหนังสือไม่ได้ปฏิเสธว่าพฤติกรรมนั้นมันไม่ดีนะคะ แต่พยายามจะเจาะให้ลึกลงไปถึงรากของปัญหานั้นมากกว่า เขาบอกว่าความหิวรักที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้มาจากฮอร์โมนวัยรุ่นวูบวาบอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งที่เขาเรียกว่า ถังความรักที่บ้านรั่ว
ถังความรักที่บ้านรั่ว
ใช่ค่ะ คือชี้ไปที่ประสบการณ์ในวัยเด็กเลย เช่น ครอบครัวที่พ่อแม่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ หรือบ้านที่ขาดคำชมเชยมีแต่คำตำหนิอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ หรือเป็นส่วนเกินโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ พอเข้าใจแล้ว คือมันเป็นความรู้สึกว่างเปล่าที่อยู่ข้างในมาก่อน
ใช่เลยค่ะ ผลก็คือพอโตขึ้น ก็ต้องออกไปตามหาอาหารใจจากนอกบ้าน เพื่อมายืนยันว่าฉันยังมีค่านะ ฉันยังเป็นที่ต้องการนะ ซึ่งอาหารใจที่หาง่ายที่สุดก็คือการมีแฟน หรือบางทีก็ยอมมีอะไรกับใครง่าย ๆ เพียงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองถูกยอมรับชั่วขณะก็ยังดี
อืม
มันเลยไม่ใช่เรื่องของความเจ้าชู้ แต่อยู่บนฐานของความเจ็บปวดมากกว่าค่ะ
ในหนังสือมีภาพเปรียบเทียบที่ผมว่าทรงพลังมาก เขาบอกว่าพระเจ้าเปรียบเหมือนบ่อน้ำพุที่มีชีวิต
ค่ะ
คือเป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีวันหมด แต่ความรักฉาบฉวยจากคนอื่น มันเหมือนบ่อแตกที่ขังน้ำไม่ได้ ที่เราพยายามขุดเอง
ค่ะ
พอได้ยินแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยนะ การวิ่งหาคนมายืนยันคุณค่า มันก็เหมือนเราพยายามตักน้ำไปเติมใส่บ่อที่มันรั่วอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ยิ่งเติมก็ยิ่งเหนื่อย สุดท้ายก็ไม่เคยเต็มสักที
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ และหนังสือก็ใช้จุดนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนที่จะนำเสนอทางออก เขาบอกว่าทางแก้ไม่ใช่การเลิกมีแฟนนะ แต่คือการเปลี่ยนแหล่งน้ำก่อน
เปลี่ยนแหล่งน้ำ
คือต้องย้ายฐานคุณค่าของตัวเอง จากเดิมที่อาจจะอยู่ที่คำถามว่า เขาจะรักฉันไหม ซึ่งมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ให้มาอยู่ที่ความจริงที่ว่า ผู้สร้างของฉันมองว่าฉันมีค่า หนังสือใช้คำว่า มนุษย์ทุกคนคือผลงานชิ้นเอก หรือ masterpiece ของพระเจ้า คุณค่าของเราจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรตติ้งหรือการยอมรับจากคนอื่น
แปลว่าเราต้องซ่อมรูรั่วในใจเราให้ได้ก่อน ให้อิ่มในคุณค่าของตัวเองก่อน แล้วค่อยมีความรักในฐานะผู้ให้ ไม่ใช่เข้าไปในความสัมพันธ์เพื่อเป็นผู้ขออย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อเราอิ่มจากข้างในแล้ว เราก็จะไม่เข้าไปในความสัมพันธ์ด้วยความหิวโหยอีกต่อไป
โอเค พอเราจัดการกับรูรั่วในใจได้แล้ว ไม่ต้องวิ่งหาความรักแบบหิวหิวๆแต่มันก็เกิดคำถามต่อนะว่า แล้วไอ้ความรักที่เราควรจะมองหา หน้าตามันเป็นยังไง เพราะหนังสือบอกว่าหลายครั้งที่เราคิดว่าเจอรักแท้ จริง ๆ มันเป็นแค่ภาพลวงตา ที่มาพร้อมกับวงจรคลั่งรัก แล้วก็หมดโปรที่หลายคนเจอ
ใช่ค่ะ หนังสือพยายามทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น โดยอ้างอิงการจำแนกความรักตามภาษากรีกโบราณ ซึ่งมีหลายคำมาก แต่เขาหยิบมาเทียบให้เห็นสองคำหลักๆ คำแรกคือ eros eros อันนี้คือความรักแบบหนุ่มสาว ความใคร่ ความเสน่หา
อืม
หนังสือเปรียบได้เฉียบมากว่า มันเหมือนดอกไม้ไฟ คือมันสว่างวาบ สวยงามทำให้ใจเต้นแรงสุดๆ
แต่
แต่มันก็อยู่สั้นมากแล้วก็ดับไป
ใช่ค่ะ
มันขับเคลื่อนด้วยรูปลักษณ์ภายนอกและอารมณ์โรแมนติกเป็นหลัก
ซึ่งก็คือโปรโมชั่นที่เราพูดถึงกันนั่นแหละใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนอีกคำคืออากาเป้ อากาเป้นี่คือความรักในแบบที่หนังสือเรียกว่าความรักของพระเจ้า เปรียบเหมือนเตาถ่าน ที่ตอนจุดอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวาเท่าดอกไม้ไฟนะ อาจจะใช้เวลานานกว่าจะติด
อืม
แต่เมื่อติดแล้ว มันให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ ยาวนาน ให้ความอบอุ่นได้ตลอดทั้งคืน เป็นความรักที่เน้นการให้ การเสียสละ และความมั่นคงไม่ใช่อารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง
ผมว่าน่าสนใจนะ ที่บอกว่า Eros เป็นแค่ของตกแต่ง เพราะในความเป็นจริงถ้าไม่มีดอกไม้ไฟ หรือความรู้สึกตื่นเต้นตอนแรกเลย ความสัมพันธ์มันก็อาจจะเริ่มไม่ได้ด้วยซ้ำนะ หนังสือมีมุมมองไหมครับว่าเราจะ balance สองสิ่งนี้ยังไง ในทางปฏิบัติ ไม่ให้ของตกแต่งมันเด่นเกินรากฐานไป
หนังสืออธิบายไว้ชัดเจนค่ะ ว่าอีโรสไม่ใช่สิ่งผิดเลย มันเป็นส่วนประกอบที่สวยงามที่พระเจ้าสร้างมานั่นแหละ แต่ปัญหาคือคนในยุคปัจจุบันมักจะสร้างบ้านทั้งหลังบนของตกแต่ง แทนที่จะสร้างบนรากฐานที่เป็นอากาเป
อ๋อ
คือพอความรู้สึกตื่นเต้นแบบดอกไม้ไฟมันจางลง ซึ่งมันจางลงแน่นอน เราก็รู้สึกว่าความรักมันจบแล้ว แล้วก็ไปหาดอกไม้ไฟชุดใหม่
อืม
จุดนี้เองที่หนังสือเสนอการเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก คือความรักแบบสัญญาเช่าหรือ contract กับพันธสัญญาหรือ covenant
สัญญาเช่ากับพันธสัญญาต่างกันยังไงครับ
ความรักแบบสัญญาเช่าจะมีเงื่อนไขซ่อนอยู่เสมอค่ะ เช่น ฉันจะรักเธอถ้าเธอยังทำให้ฉันมีความสุข หรือฉันจะรักเธอตราบใดที่เธอยังดูดี พอเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งหายไป เราก็พร้อมจะยกเลิกสัญญา
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ความรักแบบพันธสัญญา มันคือการให้คำมั่นค่ะว่า ฉันจะรักเธอ แม้ว่าวันนี้เธอจะไม่น่ารักเลยก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ แต่การเลือกที่จะรักและซื่อสัตย์ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม ซึ่งนี่แหละค่ะ คือแก่นของอากาเป้
โอ้อันนี้ลึกซึ้งมาก มันเปลี่ยนจากความรักที่เป็นปฏิกิริยาตามอารมณ์ ไปเป็นการตัดสินใจด้วยเจตจำนงเลยนะ พอเราเข้าใจแล้วว่า ความรักแบบไหนคือของจริง และร่างกายเรามีค่าแค่ไหน มันก็สมเหตุสมผลเลยที่ต้องมีเบรกที่ดี เพราะไอ้ความรู้สึกหิวรักที่เราคุยกันตอนแรก มันเหมือนตัวเร่งให้เราเหยียบคันเร่งมิดเลยใช่ไหมครับ หนังสือเลยพูดถึงการสร้างขอบเขตในบทถัดมา
ใช่เลยค่ะ และประเด็นเรื่องขอบเขตก็นำไปสู่เรื่องที่ท้าทายที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคนี้ นั่นคือเรื่องเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน หนังสือไม่ได้มองเรื่องนี้ในมุมของศีลธรรมโบราณคร่ำครือนะคะ แต่มองในมุมที่ต่างออกไปเลย เขาบอกว่าเพศสัมพันธ์ไม่ใช่แค่กิจกรรมทางกาย แต่มันคือกิจกรรมทางจิตวิญญาณ
กิจกรรมทางจิตวิญญาณ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือถ้ามองตามกระแสโลกก็จะเป็นแนวคิด my body my choice ร่างกายของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้
ครับ
แต่หนังสือเสนอแนวคิดที่มาจากความเชื่อทางคริสต์ค่ะ ว่าร่างกายเราไม่ใช่แค่ของเราคนเดียว แต่เป็นเหมือนวิหารที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างใน แนวคิดนี้เลยมองว่าการดูแลร่างกายไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพ แต่เป็นเรื่องทางจิตวิญญาณด้วย ถ้าลองถอดมุมมองทางศาสนาออกไป แก่นของมันก็คือการเคารพตัวเองและร่างกายของตัวเองอย่างสูงสุดค่ะ การมองว่าร่างกายเรามีค่าเกินกว่าจะเป็นแค่เครื่องมือสร้างความสุขชั่วคราว
แล้วหนังสือใช้ภาพเปรียบเทียบอะไรมาอธิบายเรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดๆ บ้างครับ
มีสองทฤษฎีที่คนอ่านจำได้แม่นเลยค่ะ อันแรกคือทฤษฎีกาวตราช้าง
โอ้โห แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วครับ
ค่ะ เขาเปรียบเพศสัมพันธ์เหมือนการเอากระดาษสองแผ่น มาทากาวตราช้างแล้วประกบติดกัน คือมันเป็นการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในระดับที่ลึกซึ้งมาก ถ้าการติดกันนี้เกิดขึ้นในการแต่งงาน กาวนี้ก็จะช่วยยึดชีวิตคู่ให้แน่นแฟ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นนอกการแต่งงาน แล้ววันหนึ่งต้องเลิกรากัน
ก็ต้องฉีกออก
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนการพยายามฉีกกระดาษสองแผ่นนั้นออกจากกัน ผลก็คือเนื้อกระดาษซึ่งก็คือชิ้นส่วนของหัวใจและจิตวิญญาณของเรา มันจะฉีกขาดติดไปกับอีกฝ่ายเสมอ
เห็นภาพเลย แล้วถ้าทำแบบนี้ซ้ำๆกับหลายๆ คน
กาวมันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพค่ะ จนสุดท้ายอาจจะแปะอะไรก็ไม่ติด คือกลายเป็นคนด้านชาไม่สามารถสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกับใครได้อีกเลย อีกทฤษฎีหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันก็คือ ไฟในเตาผิง
ไฟในเตาผิง
ค่ะ เพศสัมพันธ์ก็เหมือนกับไฟ ถ้าไฟนั้นอยู่ในเตาผิง ซึ่งก็คือขอบเขตของการแต่งงาน มันจะให้ความอบอุ่น ให้แสงสว่างและปลอดภัย แต่ถ้าไฟนั้นอยู่นอกเตาผิง มันก็จะเผาไหม้ทำลายล้าง และทิ้งไว้แค่แผลเป็นกับเถ้าถ่าน
เห็นภาพเลยครับ เหมือนความสัมพันธ์ที่มันร้อนแรงเกินไป จนสุดท้ายก็ทำร้ายกันทั้งคู่เหลือแต่ซาก
<laughs>
เป็นบทเรียนที่หลายคนน่าจะเคยเจอ เมื่อมันอันตรายขนาดนี้ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดีครับ หนังสือแนะนำเรื่องเบรก หรือการสร้างขอบเขตไว้ยังไงบ้าง
หนังสือแนะนำกลยุทธ์ที่ใช้ได้จริงหลายข้อเลยค่ะ แต่หัวใจหลักมาจากเรื่องราวของโยเซฟในพระคัมภีร์ ตอนที่เขาถูกภรรยาเจ้านายยั่วยวน สิ่งที่โยเซฟทำไม่ใช่การยืนสู้กับการยั่วยวนนั้นตรงๆ แต่เขาวิ่งหนี
วิ่งหนีเลย
ซึ่งมันสอนเราว่าวิธีที่ดีที่สุดในการชนะการทดลองบางอย่าง คือการไม่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก
คือการป้องกันดีกว่าการแก้ไข
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นกลยุทธ์แรกก็คือ อย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยง หลีกเลี่ยงการอยู่กัน2ต่อ2ในที่ลับตาคน 2 คือใช้ mindset แบบโซนพี่น้อง คือให้ปฏิบัติต่ออีกฝ่ายเหมือนเป็นพี่น้องที่ต้องให้เกียรติและปกป้องกันและกัน ซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองจากการอยากครอบครอง ไปการอยากปกป้องแทน
อืม น่าสนใจ
3 คือสร้างขอบเขตในโลกดิจิตอล อันนี้สำคัญมากในยุคนี้ คือตั้งกฎเวลาคุยแชทตอนดึก หรือเคอร์ฟิวเพื่อเลี่ยงบทสนทนาที่อาจจะพาเราเตลิดไปไกล และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ อย่าสู้คนเดียว ให้หาพี่เลี้ยงหรือ mentor ที่เราไว้ใจ และมีกลุ่มเพื่อนที่ดีหรือ community ที่คอยเตือนสติซึ่งกันและกันได้ค่ะ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มันก็มีคนที่พลาดไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป เป็นตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิต ประเด็นสุดท้ายนี้หนังสือให้ความหวังกับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้เป็นเหมือนหัวใจของหนังสือเลยค่ะ คือการให้ความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เขาอ้างอิงเรื่องราวตอนที่พระเยซูเจอผู้หญิงที่ถูกจับฐานล่วงประเวณี ซึ่งตามกฎหมายสมัยนั้นต้องโดนหินขว้างให้ตาย
ครับ
แต่พระเยซูไม่ได้พิพากษาเธอเลย แต่กลับปกป้องเธอและบอกว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน จงไปเถิดและจากนี้ไปอย่าทำบาปอีก มันคือการให้โอกาสใหม่โดยไม่สนว่าอดีตจะเคยเป็นยังไง
โอ้โห
และมีอีกภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากค่ะ คือศิลปะของญี่ปุ่นที่เรียกว่าคินสึกิ
คินสุกิ
ค่ะ ที่เขาจะซ่อมถ้วยชามที่แตกด้วยทองคำทำให้รอยแตกนั้นกลายเป็นลวดลายที่สวยที่สุดของถ้วยใบนั้น และทำให้มันมีคุณค่าสูงกว่าเดิมเสียอีก หนังสือเปรียบว่าชีวิตที่เคยผิดพลาดก็เหมือนกัน เมื่อได้รับการเยียวยาจากพระคุณของพระเจ้า รอยร้าวนั้นไม่ได้ถูกลบหายไป แต่มันจะกลายเป็นส่วนที่ทำให้เราเข้มแข็งและงดงามยิ่งขึ้น
โห คินซึกิ ผมไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลย คือแทนที่จะซ่อมรอยแตก แต่กลับให้มันเด่นขึ้นมาด้วยทอง แปลว่าความผิดพลาดในอดีตมันไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย แต่กลายเป็นส่วนที่สวยงามที่สุดในชีวิตเราได้เลยเหรอครับเนี่ย แล้วในชีวิตจริงล่ะครับ การซ่อมด้วยทองคำนี่มันหน้าตาเป็นยังไง มันคือการไปโบสถ์เหรอครับ หรือมันคือการคุยกับนักบำบัด หรือมันคืออะไรครับ
มันคือทั้งหมดนั้นเลยค่ะ คือการยอมรับความจริงว่าเราผิดพลาด และกล้าที่จะนำความแตกสลายนั้นไปหาการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นการสารภาพบาปตามความเชื่อ การเปิดใจคุยกับพี่เลี้ยงหรือเพื่อนที่ไว้ใจ หรือการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับความจริงที่หนังสือย้ำตลอดเล่มว่า คุณค่าของเราไม่เคยลดลง
อืม
เขาเปรียบเหมือนธนบัตร 1,000 บาท ที่ต่อให้ถูกขยำ ถูกเหยียบย่ำ หรือเปื้อนดินแค่ไหนมันก็ยังมีค่า 1,000 บาทเท่าเดิม
จริงด้วยครับ
ในสายตาของผู้สร้างคุณค่าของเราก็ไม่เคยลดลง ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็ตามค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกมีความหวังมากเลยครับ งั้นถ้าจะสรุปการเดินทางตามแผนที่รักในเซฟโซนวันนี้ ก็คือมันเป็นการเดินทางจากนอกเข้าในสินะครับ คือเริ่มต้นกับการหยุดวิ่งหาคุณค่าจากคนอื่น แล้วหันกลับมาซ่อมแซมและเติมเต็มคุณค่าจากภายใน จากความสัมพันธ์กับผู้สร้างของเราก่อน
ใช่ค่ะ
พอเราอิ่มแล้วก็ค่อยออกไปสร้างความสัมพันธ์โดยมีแผนที่ที่ถูกต้อง คือรู้จักแยกระหว่างรักแท้ หรืออากาเป้ กับรักลวง หรืออีโรส รู้จักให้เกียรติร่างกายเหมือนของสูง และมีเบรก คือการสร้างขอบเขตที่ชัดเจน และสุดท้ายต่อให้ขับผลาดไปบ้าง ก็ยังมีอู่ซ่อมที่พร้อมจะทำให้เรากลับมาสวยงามได้ยิ่งกว่าเดิม
เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ และฉันคิดว่าไม่ว่าใครจะเห็นด้วยกับมุมมองความเชื่อนี้หรือไม่ก็ตามนะ แต่หลักการบางอย่างในหนังสือเล่มนี้ก็นับว่าน่าสนใจและเป็นสากลมาก เช่นแนวคิดเรื่องการรู้จักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ก่อนที่จะไปรักคนอื่น
ครับ
หรือความสำคัญของการสร้างขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อป้องกันตัวเองจากความสัมพันธ์ที่อาจจะทำร้ายเราในระยะยาว ซึ่งเป็นหลักการที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าเราจะมีความเชื่อแบบไหนก็ตาม
ถ้าเราลองคิดดูดีๆ หลักการเรื่องความรักแบบอากาเป้ที่เน้นการให้และการเสียสละ การสร้างขอบเขตเพื่อความปลอดภัย และการเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่น จะสามารถนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์รูปแบบอื่นในชีวิตของเรา อย่างเช่นความสัมพันธ์กับครอบครัว หรือกับเพื่อนสนิทได้อย่างไรบ้างครับ